เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้ว วับพเนนเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่สู่รายการบ่นเก่งครับผมเก่งมานั่งบ่น อ่าเรากำลังจะได้กล้องใหม่หมายถึงกล้องเว็บแคมผมก็เลยจะมาถ่ายเพื่อ รำลึกว่าถ้าเป็น full screen แบบนี้ ความละเอียดจะเป็นยังไงแต่นั้นไม่ใช่เรื่องที่เราจะพูดวันนี้แค่ผมมาแจ้งเฉยๆว่าเรากำลังจะมีกล้องใหม่วันนี้ที่จะมาพูดนะครับก็จะเป็นเรื่องของวับพเนนนะครับที่โอ้มากมายเหลือเกินนะครับไม่ว่าคุณจะดู อ่าวิดีโอแนวตั้งแพลตฟอร์มใดก็ตามยกเว้น แพลตฟอร์มที่เป็นจุดเริ่มต้นของมันนะครับ มีพบได้มากในแพลตฟอร์มที่ให้บริการโดย Meta นะผมจะโทษคุณนะ คุณคุณแค่จ่ายตังค์คุณก็เอาอะไรลงได้หมดเลยอะพอรายงานก็ไม่มีรายงานเรื่องวับพเนน ไม่เข้าใจทำไมอะ มันก็เห็นอยู่แบบ มันโอเคมันไปเอาของคนอื่นมาเป็นคลิปรายการหรือเป็นคลิปอะไรตลกๆใน TikTok YouTube Short อะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาลงแล้วมันก็ติดเออแบบ แอด แอดแอนแอนแอนอะไรเงี้ยเออบ้านใหญ่ กวาดลำบาก เหนื่อยอะไรเงี้ย ก็ติดอยู่ข้างล่างเงี้ยก็ขึ้นมาตลอดบางอันก็หัวหมอหน่อยสามวิแรกยังไม่ขึ้น พอหลังจากนั้นก็ขึ้นเพื่อให้คนแบบไม่ตะขิดตะขวงใจเอ้ยแม่งมีอีกแล้วแม่งมีลายวับพเนน มาอันนี้ไม่มีดูดีกว่าพอปลดเข้าไปสามวิปุ๊บมาแล้ว แค่หน้าปกมันแบบยังไม่ขึ้นอะไรเงี้ยเพราะมันเอาเหมือนเอาเฟรมแรกมาขึ้นให้เงี้ย เต็มไปหมดเลยอ่ะคือ บ้านเราเศรษฐกิจปัญหามันก็เยอะพออยู่แล้วไหมกำลังซื้อกำลังอะไรเงี้ย คือ จะมาเป็นความหวังใหม่ให้กับคนที่ไม่มีเงินก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ว่าปั่นแตกแล้วจะได้นี่มันก็ปั่นแล้วมันก็ไม่แตก แข็งคามืออยู่อย่างนั้นน่ะ เอาเงินออกมาก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าพวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่ได้จริงอ่ะหรือถ้าคุณได้จริงๆคุณก็ได้แค่ทีแรกไม่ก็แบบคือต้องสมัคร วี ไอ พี ก่อนจะถอนเงินได้อะไรเงี้ย อันนี้ผมฟังเขาเล่ามานะฮะมันเป็นอะไรที่เยอะแยะเต็มไปหมดแล้วคือแบบ จับไม่ได้จริงๆหรอวะ คือแบบ ก็คือคือเคยได้ยินว่าโอเคไอ้พวกเว็บพวกเนี้ย อ่าเขาจะตามจับอยู่แต่ว่ามันจับไม่ได้เพราะมันเซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างประเทศก็เลยจับไม่ได้ แต่ เอ้ยมันเข้าถึงในไทยนะเว้ย เว็บหนังโป๊มันยังปิดได้เลยอ่ะ ถึงถึงแม้ว่าจะกด เอฟ ห้า รัวๆอาจจะช่วยได้ในบางครั้งไม่ก็ วี พี เอ็น เนี้ย เออแต่ทำอย่างนั้นได้ไหมอ่ะ หรือหรือว่ามันเยอะเกินไปที่จะทำ หรือจริงๆถ้ารู้ต้นตอแล้วตามไปจับได้ไหมขอหมาย ต่างประเทศได้ไหม หรือยังไง คือไอ้กฎหมาย Entertainment Complex ที่จะมีคาสิโนเนี่ย มันก็ได้แค่คาสิโนของรัฐไง ถ้าเกิดมันผ่านอ่ะ มันไม่ใช่คาสิโนออนไลน์ เข้าใจปะ คือ รัฐบาลพยายามหาความหวังใหม่ให้เราด้วยการเปิดหวย เอ็น สาม เพิ่มแล้ว ถึงจะยังไม่สามารถซื้อผ่านแอปได้ ก็เหอะ ต้องไปซื้อหน้าร้านอ่ะ แต่ผมสนับสนุนนะครับ ซื้อผ่านแอปได้เร็วๆครับ ผมจะซื้ออยู่ตัวละยี่สิบบาทเอง ผมซื้อแปดสิบไม่ไหว ผมจะกะว่าเล็งทุกอันน่ะ เล็งทุกเลขอ่ะ เออ ก็จะจะซื้อยี่สิบพอ นั่นแหละครับ วับพเนนเยอะมาก แล้ว advance ไปกว่าไปสิงตัวอยู่ในวิดีโอสั้น มันมีเข้าไปสิงอยู่ในห้องน้ำด้วย คืออันที่ผมเลื่อนผ่านก่อนที่จะมาพูดเรื่องนี้จากเพจ Drama Addict แล้วมันจะเป็นสติ๊กเกอร์โปรดรักษาความสะอาด แต่ มันไม่ได้มีแค่รักษาความสะอาด ข้างล่างมันจะมีแบบขายโฆษณา มี คิว อาร์ Code แปะเรียบร้อย อ้าว แล้วตกลง คือแบบ อืมกำลังปลดปล่อยนะ แล้วก็ ปั่นแตกได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ มันก็เกินไปไหมอ่ะ คือแบบพื้นที่โฆษณาคุณเอาเต็มที่มากเลยนะ ทุกวันนี้ คนไทยเราก็จะตังจะไม่มีจะแดกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ก็ใช่ว่าจะไม่ปั่นกันนี่ถูกไหม เออ มันมันเหมือนการไซโคอย่างหนึ่งคือโอเค ฉันเห็น ฉันรู้ บ้านใหญ่เหรอ ฉันไม่เล่นหรอก ฉันก็ปัดไป สักพักหนึ่งเจออีกแล้ว ฉันรู้ ฉันไม่เล่นหรอก แล้วก็ปัดไป วันหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณแบบ ฉันต้องการหาเงินเร็วๆ อ้าว แล้ว แล้วถ้าเกิดคนหัน หันหน้าเข้าไปหา วับพเนนขึ้นมาทำไงอะ ใช่ไหม คือแบบมันเหมือนแบบมันเห็นซ้ำๆอ่ะ มันคือหลักการการโฆษณาแหละ การเห็นซ้ำๆแบบ ซ้ำๆซ้ำๆตอนนี้อาจจะยังไม่ต้องการ แต่พอต้องการจริงๆอ่ะ ไอสิ่งนั้นอ่ะมันจะเป็นตัวเลือก ขึ้นมา อ้าว นี้ก็วับพเนนดิ แล้วไงยังพวกเงินกงเงินกู้อะไรใช่ไหม นอกกฎหมายอีก นอก นอกระบบอีกอะไรอีก อ่า เอา เรา เราอยู่แค่เรื่องวับพเนนพอนะฮะ ซึ่งมันไม่ดีนะครับ ไม่สนับสนุนให้ใครเล่นทั้งนั้น เพราะว่าวับเขา วับเขาปรับเรทของเขาได้ เข้าใจไหม คือวับไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณน่ะ วับปรับเรทของตัวเองได้ว่าโอเคผมจะให้คุณแตกแค่ช่วงแรก แล้วหลังจากนั้นผมก็จะ aging คุณไปเรื่อยๆ ไม่ให้คุณแตก คุณก็จะแบบ เอ้ย ทำไมหงุดหงิดแล้ว ทำไมไม่ได้แตกสักทีนึงเงี้ย มันแบบไม่แตก เออ พอไม่แตกก็เสียไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นั่นแหละ วับเขาปรับได้ อย่ามา innocent นะครับ ไอคนที่ได้อะ มีตัวตนจริงไหม เป็นหน้าม้าไหม หรือว่า ก็เป็นคนที่เว็บ เป็นคนที่วับเขาเซตมาว่าโอเคผมจะให้คุณแตกตอนนี้ คุณแตกได้แล้ว ผมอนุญาตให้คุณแตก อะไรเงี้ย เออ มัน มันเป็นแบบนั้นไหมอ่ะ เพราะนั้น ถ้าจะเล่นจริงๆก็รวมวงนะญาติโกโหติกานั่งล้อมวงเล่นป๊อกเด้งกันดีกว่านะ แฟร์ อย่างน้อยก็สามารถที่จะตบหัวแล้วก็จิก จิกหัวตบ แล้วก็เอาตังมาได้แต่ถ้าเกิดการโกงเกิดขึ้น แต่เนี่ยอย่างเงี้ยพอเป็นวับอะวับมันมันมันเอากับใครได้อะแล้วไหนบอกเอาไปตั้งเซิร์ฟเวอร์นอกประเทศ จับไม่ได้อีก คนเดือดร้อนก็เอาแต่แบบ คือไม่มีเงินอยู่แล้ว แล้วก็ต้องมาเสียเงินกันอะไรอย่างนี้อีกอะมันก็ไม่ดีถูกไหม ก็ นั่นแหละครับ ประมาณนั้นนะสำหรับเรื่องของวับพเนนนะครับ มีอยู่ทุกที่แทรกซึมอยู่ทุกจุด เออ นอกจากในคลิป อ่าห้องน้ำสติ๊กเกอร์รักษาความสะอาด ล่าสุด เร็วๆ ร้อนๆ ช่วงนี้ วับพเนนมีบอทลงในคอมเมนต์ YouTube ผมไปนั่งดูอ่าไปดูอันนี้นะไกลบ้านเออไกลบ้านช่องฟาโรสแล้วก็ปกติเราก็จะไม่ได้ช่วงไม่ได้อ่านคอมเมนต์หรอกแต่ว่าคือโทรศัพท์มันก็ต้องเป็นแนวตั้งก่อนใช่ป่ะ แล้วมันก็เห็นช่องคอมเมนต์ ผมก็เหลือบไปเห็นว่าเขาก็เขียนว่า บอทวับพเนนเนี่ยเร็วกว่าชาวช่องอีกนะชาวช่องก็คือคนดูที่แบบเป็นผู้ติดตามในช่องของฟาโรส บอทวับพเนนเร็วกว่า ฮะ ก็มีเหรอหรือไงผมไม่แน่ใจผมก็เลยแบบเออก็ไม่ได้สนใจมากก็มีบอทเหรอเออมั้งทีนี้ก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้วดูคลิปใคร แล้วคอมเมนต์ขึ้นเลยนะครับอ่า account อ่า แอดไลน์วับพเนนแล้วก็แบบว่าแจกง่ายให้ไวแตกแตกง่ายอะไรเงี้ยคือแบบมันเขียนโฆษณาต่อท้ายเลยนะแบบ ฮะ เอาว่ะแม่งมีจริงว่ะ จาก คำกล่าวอ้างว่ามันมีนะเราก็ไม่เชื่อเอ้ยไม่มีหรอกมั้ง อ๋อ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นคลิปจากช่องในอาร์ม บอทวับพเนนขึ้น ขึ้นเข้าใจไหมคือแบบด้วยด้วยความที่ว่าถ้ามันขึ้นในตรงแบบที่เราไม่ต้องกดเข้าไปดูตัวคอมเมนต์อะในมือถืออะนั่นหมายความว่าก็ค่อนข้างค่อนข้างเป็น top เมนต์อะ เออแล้วอันเนี้ยมันขึ้น มี at อะไรเรียบร้อยห้าตัวอักษร ตัวอักษรภาษาอังกฤษสองตัวแล้วก็ตัวเลขสามตัวตาม pattern ใช่เลย โอ้โหใช่แบบใช่เป๊ะๆยังไงก็ใช่แล้วคำอธิบายข้างหลังไงก็ใช่ วับพเนนชัวร์ มันมาจริงว่ะ โอ้ จะปราบปรามเรื่องนี้ได้อย่างไรฮะ ผม ไม่มีไอเดีย ไม่รู้ เพราะว่า ก็คนมีคนพูดกันอย่างปากเปียกปากแฉะกันมาตั้งนานแล้วว่าไอ้เว็บพวกนี้ปิดได้แล้ว ปิดได้แล้ว แล้วจริงๆมันก็คือขาย ขายหน้าเว็บ ขาย source code อะไรเงี้ย ให้ไปแบบ เอาไปใช้ แล้วคุณก็ไปตั้งชื่อเอง ระบบข้างหลังบ้านก็จะเป็นอันเดิม อันเดียวกัน แค่หน้าตาไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย เออ มันก็ประมาณเท่านั้นแหละ ปิดได้ไหม ปิดตัวใหญ่ได้ไหม แล้วแต่ละที่ที่บอกบ้านใหญ่บ้านคุณใหญ่แค่ไหน กี่ตาราง กี่กิโลเมตร มีที่กี่ไร่ ถึงเรียกตัวเองว่าบ้านใหญ่ นู่นบ้านใหญ่ ต้องดูตอนวันที่หนึ่งกุมภาที่ผ่านมา นั่นแหละบ้านใหญ่ของจริง นะ เอาชนะลำบากมาก พอดีกว่านะครับ เพอเจอแล้วนะครับ เริ่มไปเรื่องอื่นแล้ว วันนี้เรื่องบ่นคงมีเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามนะครับ โซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอท เค จี อาร์ อันเดอร์สกอร์ เค เอ็น จี นะครับ อ่า Twitch นะครับ อ่า หรือว่าจะเป็น KGR_GAMER นะครับ เฟซนี้ Facebook นะครับ หรือว่าจะเป็น แอท อ่า เค จี อาร์ เค เอ็น จี ดอท บี เค อ่า บี เอส เค เออ ช่างมันเถอะขึ้นข้างล่างนั่นแหละ ไอ้ที่ขึ้นประจำทุกวันนั่นแหละ เออ นั่นแหละครับ ก็ ไม่ปั่น ไม่แตก แต่มีคลิปให้ดูนะครับ นะ หรือคุณจะดูคลิปผมแล้วคุณไปปั่นแตก ผมว่าน่าคุณน่าจะวิปริตนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าไปปั่นแตกกับเว็บเพราะมันล็อกเรท สวัสดีครับ